สวัสดีค่ะวันนี้นางปาริสจะมารีวิวของเล่นนะคะ อันนี้เป็นของเล่นนะคะ ทั้งหมด
อันนี้ก็เป็นน้อยนะคะ
น้องเอ๋ย
มาแนะนำตัวก่อนค่ะ อันนี้ชื่อพี่อะไรนะคะ
พี่ปารีสค่ะ
พี่ปาริสค่ะ อันนี้น้องอะไรคะ
น้องเอ๋ยค่ะ
น้องปังเอ๋ย อันนี้น้องปังอะไรคะ ปังเนยค่ะ โอเค ไหนเรามาเริ่มชิ้นแรกกันเลยค่ะพี่ปาริสรีวิว มีตัวไหนบ้างคะ
เป็นตุ๊กตาอันนี้ตุ๊กตาใส่ชุดค่ะ
ค่ะ
ตุ๊กตาใส่ชุดจะเป็นแบบขยับขาได้
ขยับขาได้ค่ะ
ตัวนี้มันขยับขาด้วย
แล้วมันก็จะเหมือนจะว่าท่าว่ายน้ำค่ะ
โอเค ของน้องเอ๋ยเป็นอะไรนะคะ
สามารถหมุนมืออันนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ นี่หมุนมือได้ค่ะ
ค่ะต่อไปค่ะ เป็นอันไหนอีกคะ
อันนี้ค่ะที่ติดเล็บ
ที่ติดเล็บค่ะ
เดี๋ยวเราจะแกะออกมานะ
ค่ะเอาวางไว้
ไม่เดี๋ยวค่อยทิ้งขยะ
ได้ค่ะ
อันนี้
ทำอันไหนคะ
อันนี้จะเป็นแบบที่ติดเล็บค่ะ